กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พบ Johnny X ครับผมวันนี้ครับผมวันเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fortnite ครับผมเช่นเคยนะทุกคนที่เราเคยพบเคยเจอกันนะครับผม ไม่รู้ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะจอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยขอรอบนี้ขอที่หนึ่งสักรอบเถอะนะ คือผมจะเล่นจนแบบว่าผมได้เป็นนักแข่งอะทุกคน นั่นแหละคือเป้าหมาย เล่นจนแบบว่ารวยเลยอะเอาแบบให้รวยเลยอะรวยเลยอะรวยเลยอะ รวยเลยอะเสยผม เสยหัว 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 เสยหัวทุกคน เสยหัว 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 มา รอบนี้นี่แหละ จะฆ่าให้ยับเลย นี่ตอนที่ผมกระโดดเป็นไงโอ้โหเอฟเฟกต์มาใหม่ทุกคนอย่างเท่ โอ้ยแล้วแบบปลาฉลามมาแล้วก็ปลาฉลาม เดี๋ยวก่อน ทุกคนผมเจอศัตรูนะ ไอ้พวกที่มันแบบมันไม่ใช่มิตรอะ ไม่ใช่มิตรเหรอ คุณไม่ใช่มิตรผมเหรอ ฮะ ผมให้โอกาสคุณ ตัวตัวกับผม ตัวตัวกับผม อย่าดื้อ บอกให้โอกาสตัวตัวไม่เอาไม่ชอบ สงสัยไม่ชอบตัวตัว หนึ่งคิวแล้วทุกคน เราลงก่อนเรามีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคน ต่อไปเราจะไปไหนไม่ต้องเสิร์ฟครับผมเราจะไปตรงนี้ มันคือเหยื่อ ขอเต้นตรงนี้ก่อน ขอท่านี้แล้วกัน เท่ สี่เหลี่ยมในคุก อยากเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอยากอยู่ในสี่เหลี่ยมเล็กๆทุกคน มันคืออะไรสี่เหลี่ยมเล็กๆมันคืออะไรทุกคน ผมจะเดินไปละ เอ้ยแกะกล่องนี้ก่อน กล่องมหาสมบัติ โป๊ะเขาให้เนี่ยออกแล้วกล่องมหาสมบัติ ช้ามาก ผมจะลอบฆ่าคิวที่สองนะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่มันก็ต้องน่าจะได้ผลนะ ขอโทษว่า โอ้โห มันคืออะไรทุกคน เกินแล้วเขาเรียกว่าเกินคำท้าทาย เหลือเท่าไหร่ โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ ยุบไปเลยครึ่งเลยทุกคน เฮ้ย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 ใจหายหมดเลย เผื่อมันจะมีอะไรช่วยผมได้ ครับ ครับ ผมรู้แล้ว จะมีอะไรช่วยผมได้ Come on baby Come on ละตาลาลา โดดมาดิ โดดมาดิน้อง โดดมาดิ โดดมาดิ โอ้โห โอ้โหโคตรเซ็งนะทุกคน มาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ได้น้อง ได้น้อง เดี๋ยวพี่จัดให้ทุกคนอย่าลืมนะผมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม คลิปมันๆแบบนี้มีครั้งนี้ครั้งเดียวทุกคน bye bye